กาชาสงครามเลือดพันปีตู้นี้นะครับ เป้าหมายของเรา คือตัวไหนก็ได้นะครับ สำหรับ2ตัวนี้คือเก่งนะครับเก่งในแบบที่อาจจะเรียกว่าเป็นมาตรฐานความเก่งของตัวละครปีนี้นะครับ คือขนาดต้นปียังเก่งขนาดนี้แล้วกลางปีจะเก่งขนาดไหนนะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เริ่มต้นกับตู้นี้ก็ถือว่าดีนะครับโทชิโร่ก็ใช้ตีกิวยาวๆเลยนะครับสำหรับกิวหัวหน้าหน่วย ส่วนชางตูก็แรงนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าชางตูกับยูฮาบักเนี่ย ใครแรงกว่ากันในหน้าที่สั่งงานหัวหน้าหน่วยนะครับแต่เอาเป็นว่า ตัวละครเก่งสมัยนี้คือมันแรงมากๆแล้วนะครับผม สำหรับผมวันนี้ก็ 11 step คิดว่านะครับ11 step ขอสักตัวหนึ่งนะครับ ได้ไม่ได้ก็พอนะครับ ช่างมัน ไปกันเลย
過去に疑問があるのかい？
มาเลยไหม
元柳斎殿のために磨き上げてきたこの挽回、しかとその目に焼き付けるがよい。
จริงๆหลังตู้หน้าไอ้หลังตู้นี่มันส่วนใหญ่ผมมีแล้วนะน่าจะมีหมดแล้วมั้ง
私の爆撃は防げないのよ。
แบมบี้ โอเคนะ เดี๋ยวต่อไปน่าจะข้ามเลยนะครับมันใช้เวลา นะคือ11 step แน่ๆนะครับต่อให้ได้ก่อนก็เปิดไปจนถึง11เอ้า3ตัว ผีเสื้อ3ตัว อ้าวเงียบเงียบไปยาวๆเลย โอเคเร็วดีนะครับ4แล้ว มาการันตีนะครับ แป๊บเดียวครึ่งทางแล้ว
元柳斎殿のために磨き上げてきたこの挽回、しかとその目に焼き付けるがよい。
โอ้ ตัวเดียวด้วยนะครับ เฮ้ย <laughs> คือผมไม่ได้ คาดหวังจริงๆนะเพราะว่ามันมีตัวแทนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกโทชิโร่นี่ในดันคิวเก่งมากนะครับได้ใช้ยาวๆแน่นอนนะครับ เร็วเนาะ โอ้โห step แรกเหมือนจะ ดวงดี ที่เหลือก็ เฮ้ย ยาวไป โอ้โห การันตี มา
私の爆撃は防げないのよ。
มาที่ไม่ใช่เธอนะครับแบมบีเอต้า ข้ามกดข้ามเลยไม่ต้องลุ้น โอ้ยไม่ โอ้ย เฮ้ย โอ้นี่เกลือในรอบหลายตู้นะครับจริงๆ ไอ้ช่วงที่ผ่านมาผมไม่ค่อยกดเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่กดเลยนะกด step 2 step นะครับเพราะมัน ไม่ได้ตู้ที่มันเก่งมากนะครับ เฮ้ย เฮ้ย
傷とは気構えに負うものだよ、ニーニョ。
เฮ้ยเดี๋ยว เอาอีกแล้ว ไม่เคยเลยที่แบบว่า11 step นะครับเกินตลอดนะครับ คือ มันเป็นความหมั่นเคี้ยวนะครับมันอยากแค่เห็นสีรุ้งเนี่ยแค่นั้นอ่ะคือมันจะได้ ออกตัวไหนก็ช่างมันนะครับขอแค่สีรุ้งนะครับ จบ ไหม
真空の氷の刃で切り裂かれろ。
จบนะครับข้าม โอเคแค่นั้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับ โอเคจบแล้วนะครับ เปิดช่วงใกล้4 ทุ่มพอดี โอเค เจอกันตู้หน้านะครับ ตู้หน้าก็ ปลายเดือนมีนานะ คิดว่าน่าจะเก่งเหมือนกันนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ